ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับวันนี้จะมารีวิวงาน หุ้มนะครับ งานแหวนหุ้มงานหุ้มทองนะครับ แต่เป็น แหวนเงินหลวงพ่อรวยวัดตะโกลงยานะครับ หุ้มทองขอบหุ้มทองนะครับ ขัดมันเงา หุ้มค่อยขอบโชว์เนื้อลงยานะครับ ด้านหน้าด้านข้างแบบนี้เลย แล้วก็ท้องแหวนนะครับ ด้านบน โดยปกติที่ทำไปบางครั้งก็จะหุ้มข้างล่างแล้วก็หุ้มข้างบนนะครับ ก็จะปิดท้องแหวนเพิ่มไซส์ได้ แต่นี้ไซส์แหวนเขาพอดีกับนิ้วเขาอยู่แล้วก็เลย หุ้มแค่ขอบ หุ้มแค่ขอบของเขานะฮะจะสังเกตนะครับ หุ้มแค่ขอบของเขา ก็จะพอดีไซส์แหวนของเขาเลย แบบนี้มีข้อดีคือประหยัดทอง ใช้ทองไม่เยอะ พอเราหุ้มไม่เยอะ กำลังดี ต้องใช้ทอง 90% นะครับ ทอง ค่อนข้างแข็งนิดนึงเพื่อจะ ให้มันอยู่ทรงนะครับ ทอง 965 หุ้มไม่ได้นะ หุ้มได้แต่มันจะนิ่มเกินไปนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ของเขามาแรงจริงๆครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลสหรือแหวนเงินนี่ เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นงานจิวเวลรี่หรืองาน กรอบพระนะครับ ส่วนไลน์แอดกับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมขึ้นไปบนคลิปนะฮะ แล้วก็ภาพนิ่งเนี่ยหลังคลิปเลยนะครับผม โอเคผลงานก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสนใจทักมาได้ทาง LINE แอดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Motion Elements. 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 Motion Elements.